คือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยกับดิวเนี่ยก็จะ ไอ้หลังนะครับทุกคนคือวันเนี้ยแผนการของเราก็คือผมเนี่ยจะไปพังคอมไอ้หลังแบบพังจริงๆนะไม่ได้แบบโกหกด้วยนะ
ฟัง
บังใคร
มันไม่มีทาง
แล้วมาขออะไรต่อหน้ากูไอ้เหี้ยมึงใส่ลงเป็ดกูทำไม
ก็ต้องซื้อให้ผมใหม่ไง
อะไรทำไมกูต้องซื้อให้
เขาไม่ได้ท
กูไม่รู้
อุ้ย โอเคครับผมสวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวคนท่าชาวพีบี
ำกิน
ชาวไฮแบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเฮ้ยมานี่
ไม่หนูบีบคออีก
คือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยกับดิวเนี่ยก็จะ ไอ้หลังนะครับทุกคนคือเดี๋ยวบอกอย่างนี้ก่อนว่าขอโทษด้วยนะครับที่หายไปแบบเนิ่นนานนะครับแล้วต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะช่องผมช่องเปียกแล้วก็ช่องนัดเนี่ยพวกผมเนี่ยจะลงคลิปขั้นต่ำอาทิตย์หนึ่งอ่ะ3คลิป จริงไหม ก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ยังติดตามกันอยู่แล้วเวลาผมลงคลิปก็ยังดูกันอยู่นะครับโอเควันนี้ผมเนี่ยจะมาแกล้งไอ้หลังไงคือวันนี้ผมเนี่ยจะพาดิวเนี่ยเอาคืนแต่ดิวเนี่ยยังไม่รู้นะเมื่อกี้ยังถามผมเลยว่าพี่จะทำคลิปอะไรแต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่าวันนี้คือแบบเอาคืนหัวร้อนหนักๆเลยคือไอ้หลังเนี่ยมันติดเกมถูกไหมคือตอนเนี้ยบ้านผมเนี่ยทุกคนเนี่ยติด GTA กันหมด
ไม่ติด
คือผมเนี่ยไม่น่าไปเคยด่าเพื่อนเลยคือ
ไม่จริงครับ
แหม
หนูไม่เล่น
ดิวเนี่ยก็ติดทั้งวันทั้งคืน
หนูไม่เล่น
ไม่เอางานเอาการไม่ทำอะไรสักอย่างไม่ทำอะไรเลย
เหมือนตัวเองทำ
คือวันเนี้ยแผนการของเราก็คือผมเนี่ยจะไปพังคอมไอ้หลังแบบพังจริงๆนะไม่ได้แบบโกหกด้วยนะคือพังให้เห็นเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเนี่ยต้องรีบทำนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นไอ้หลังเดินไปบ้าน
มันพี่บัง
บ้านสุดท้ายน่าจะไปทำอะไรสักอย่างที่มันดีหรือไม่ดีเนี่ยผมไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันห้องคอมเนี่ยมันว่างแล้วผมเนี่ยต้องรีบขึ้นไปทำนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดิวเนี่ยเป็นคนทำด้วย
จริงคอมเครื่องหนึ่งเลยนะ
เป็นแสนนะแล้วผมพังจริงด้วยเขาดูปะ โอเคนะครับดูเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปกันเลยนะครับไม่อยู่เมื่อกี้ผมเห็นเดินไปแล้ว ดูดิชีวิตอะ
คอมยังเปิดไว้อยู่เลยอ่ะ
ชีวิตดูนะผมรู้เลย GTA
เดี๋ยวนะเขา
นี่ว่าแล้ว
แอร์ก็เปิดคอมก็เปิดแมวอะไรแล้วอ่ะ
ดูนะตื่นมาเล่นอะไรเล่นแต่ GTA นี่เห็นไหมคือนั่นแหละแบบที่ผมบอกเลยว่าวันเนี้ยคือผมเนี่ยจะพังคอมเครื่องเนี้ยเนี่ยเครื่องนี้เลยนี่ ดูดิมีอะไรน่าพังมั่งการ์ดจออะไรวะน่ะเอางี้อยากให้กูพังอะไรบ้างอะคนดูโอ้โห CPU ก็พังไม่ได้เอางี้เดี๋ยวผมพังการ์ดจอโอเคไหมครับทุกคนน่าจะเป็นหมื่นอยู่อะเป็นหมื่นอยู่อะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวถอดการ์ดจอนี้ก่อนนะครับแล้วผมเนี่ยจะพังตรงเนี้ยแล้วผมก็จะวางไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ตั้งกล้องในห้องนี้แล้วจากนั้นอะผมกับดิวก็จะทำเป็นคุยกันอยู่ข้างล่างแล้วคือเข้าใจไหมสมมติว่ามันเดินขึ้นมาปุ๊บมันต้องเห็นผมกับดิวแล้วจากนั้นอะมันขึ้นมาปุ๊บมันก็ต้องมาเห็นการ์ดจอของมันแล้วจากนั้นมันก็ต้องลงไปบ้าบอกับผมก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยถอดการ์ดจอพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพังกันเลย
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยถอดการ์ดจอมันมาได้นะทุกคนดูเห็นไหมทุกคนคือเนี่ยการ์ดจอเนี่ยก็คือเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ยผมถอดมาแล้วนะครับแล้วก็แรมเนี่ยผมไม่อยากเอาแค่การ์ดจอพอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงอมไปมากกว่านี้นะเอางี้อยากทำอะไรทำเลยเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง
เดี๋ยวกลัวเขาทำคืนอ่ะ
ทำคืนอะไรมานี่กูเอง
เฮ้ยเขาจะโกรธไหมพี่คิง เอามันมีดจริงนะน่ะ
เอาเหรอ ไม่รู้
มีดจริง
ว่ามันทำไมหนัก
โอ้ยถ้าเมื่อกี้เขาทำท่าจะฟันหนูนะ มันไม่จริง พอแล้วแค่ถอดออกมามันก็เขาก็งอมแล้วมั้ง
บังใคร อุ้ยขอโทษ
เจ็บ
อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ1060หรือ1050นะผมไม่รู้อ่ะ
ทำเลยไม่กล้า
เดี๋ยวพี่เอง
หนูกลัว
อุ้ยตก พังแล้วเอาจริงมันพังแล้วคือประเด็นอ่ะผมเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ให้มันแบบให้มันแตกอยู่ตรงเนี้ย งัดพัดลมก่อนดู
พี่คิดเป็นหนูโกรธนะเอาจริง
เอาที่มันไหนมันแกล้งดิวพี่ไม่เคยแกล้งดิวเลยนะ
ก็หนู หรอ
ลมอะทุกคนดูทุกคนดู
เฮ้ยเดี๋ยวบาด
อย่าเดี๋ยวพี่เองอยากแกล้งนะอยากทำด้วยนะอยากเสนอหน้านะ
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
เอาจริงแค่นี้มันก็ใช้ไม่ได้แล้วแหละ
โคตรอำมหิตอ่ะ
ทุกคนดู เมียนไกลไหม
ไม่มีนะ เรียนการตัดเล็บอะ
ไหนอะ
หัวเตียงอะสีชมพู
นี่อะไรวะอันนี้อะไรเนี่ย
ยาเขามีได้ไง
อันนี้อะไรเนี่ย
ยาแก้ปวดท้องประจำเดือน
มีสาวแน่เลยใช่ไหม
นี่ดูดิ
อะไรก็ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ของหนู
เดี๋ยวดูเอาแค่แต่เล็บมา
เอาแล้วไม่เอื้อมไปเอาอะไรอยู่หลังพี่อะสีชมพูอะฝั่งโน้นฝั่งซ้าย
ทุกคนดูทุกคนดู มันมีตัดสายมันอะ เอาให้พังเลยเนี่ยพังแล้วเนี่ยพังแล้ว
แม่งอำมหิตประเภทไหนวะไอ้เหี้ย
จริงอันนี้โหดร้ายเกินหนูไม่ได้อยากทำนะพี่หลังพี่คิงบังคับ
แหมเราแหละเป็นคนชวนพี่
พี่อะไรหนูจะเป็นคนชวนได้ไงพี่หนูยังไม่รู้ซ้อมพี่จะทำอะไร
แต่แค่นี้ก็พังแล้วทุกคนดูเอาแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำอะไร
พัน
เอา อันนี้เอาอันนี้
มันโคตรร้อนอ่ะแล้วกูใช้เทปเป็นไหมนี่
โอ้ยโง่ ไป กัดดิ
เพื่ออะไรอ่ะ
มันมีอยู่ เอาไว้แค่นี้พอแล้ว
แล้วถ้าบอกเขาหน่อยว่ามันแตกก็เลยเอานี้ซ่อมให้
อ่ะก็เอาผมจะไว้อย่างนี้เลยนะครับผมจะไว้ตรงเนี้ยแล้วมันเข้ามาเนี่ยแล้วมันก็จะเห็นเนี่ยผมจะตั้งกล้องอันนี้ไว้ในห้องนี้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยจะตั้งอีกกล้องหนึ่งไว้ข้างล่างด้วยเชื่อเลยว่ามันต้องไปเป็นบ้าเป็นบอกับผมข้างล่างแน่นอน
ยังไงก็คิดว่าต้องเป็นเรา
ใช่โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยไปตั้งกล้องก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเนี่ยจะน่าจะมาแล้วน่าจะกำลังพีเลยตอนเนี้ยไป
A few moments later.
มานั่งทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไปไหนมาเนี่ยมึงเดินมายิ้มเลยนะ ไปไหนนั่งคุยกันก่อนดิจะรีบไปไหน
โอ้ไม่เคยนั่งคุยกันสักคำเลยนะพี่หลังเนาะ
เฮ้ยจะรีบไปไหนมาคุยกันก่อน
เฮ้ย
มาคุยกันก่อนมึงเป็นอะไรมึงหงุดหงิดอะไรขนาดนั้น
เอาตัวใน GTA ไว้เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมา
โอ้โหสุดยอด
ฮะ อะไรนี่ การ์ดจอมอยู่นี่ได้ไงนี่ โอ้แม่งเอ้ย ใครมันเล่นอะไรวะอีเหี้ย นะกูลงไปก่อนดิ ไอ้เหี้ย มึงบ้ามากหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเจอกูอ่ะ ดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าวะ ไอ้เหี้ยมันถอดการ์ดจอกูแล้วมันก็พังเลยเหรอวะไอ้เหี้ยกูคิดว่ามันทำไม่จริงไงมันทำจริงด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ย มันเคยขู่กูแล้วมันเอาจริงด้วย โอ้ไอ้หมัดเอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย ใครไม่พังการ์ดจอวะพี่ทำการ์ดจอพังทำไม ฮะ
การ์ดจออะไรล่ะ
เนี่ยแล้วขึ้นผมขึ้นไปบนห้องแล้วพี่มานั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
แล้วอะไรกันอันนี้การ์ดจอใครอ่ะ
การ์ดจอพี่เนี่ยไอ้การ์ดจอผมมันเนี่ย
อะไรแล้วมันเป็นอะไรของมันเนี่ย
ดูไปพัดดิ
โอ๊ยโทษโทษ
เดี๋ยว
ขอโทษขอโทษกูขอโทษ
ยิ้มให้แล้วเป็นยังไง
ไม่มันเป็นอะไรเนี่ยมึงบอกกูดิ
เอาก็มันโดนถอดแล้วมันโดนหักใบพัด
แล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะใครจะขึ้นไปห้องมึงห้องมึงไม่ล็อกหรอกูนั่งอยู่นี่ก็ดิวนั่งกินข้าวกับดิวมาพักนะพักโตแล้วนะ
หนูนั่งอยู่ตรงนี้อะ
แล้วดิวจะทำทำไมเนี่ย
ทำอะไรหนูไม่ได้ทำ
แล้วมันกี่บาทรู้ไหมเนี่ย
เอาหนูไม่ได้ทำ
เออใครจะไปทำของมึงบ้าหรือเปล่า บังใคร ไหนเดี๋ยวนี้เป็นอะไรอ่ะ
อะไร
แมวกัด
ก็เป็นการเอ้ยอย่าจับดิ
แมวกัดมึงไม่ขึ้นไปถามอลิสอ่ะ
โอ้มันทำไม่ได้หรอกความเป็นจริงเลยอะ
แมวมันอาจจะกัดนะ
ไม่ได้หรอก
มึงขึ้นลองขึ้นไปถามอลิสดูกูจะไปรู้ไหมโจรเข้าหรือเปล่า
ไม่เจอหรอก ไม่มีทาง
แถวนี้โจรเยอะนะ
พี่ ตลกมากเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปิดห้องหรือเปล่า
อะไรใครจะไปตลกอะไรกับมึงกูจะไปรู้ไหมล่ะดีๆเดิน
แล้วมันไม่
แล้วพี่ไม่รักษาไม่
มาเนี่ย
คือร้อยวันพันปีมา
ขึ้นไปดู
เออ
พี่ไม่ได้มานั่งที่นี่ไง
พูด
หนังอะแบบจะเป็นหนัง
แล้วมันก็ไม่มีปัญหาไงแล้วพอพี่มานั่งกันเนี่ย
แล้วกูเป็นอะไร
แล้วมานั่งทำอะไรกันเนี่ย
เอ้ากูมานั่งคุยกับน้องกูไม่ได้เหรอ
ก็นั่งคุยกันทำไมไม่ได้หรอพี่หลัง
มันก็นั่งคุยได้แต่มันพังไงมันก็เลยผิด
เออ พังแล้วมันเกี่ยวอะไร
เอา
สังเกต
กับกู
แล้วเกี่ยวอะไรแล้วพี่
แล้วผมจะเล่นอะไร
เอาแล้วพี่อะไร
เฮ้ยเป็นอะไรเลย
พี่อ่ะ
แล้วพี่เห็นวิธีเขาขึ้นไปทำหรือเปล่าล่ะ
ก็ไม่เห็นไงแต่ว่ามันทำอยู่แล้วเข้าใจไหมล่ะ
โอ้โหเขาจะทำได้ไงเขาไม่ทำขนาดนั้นหรอกเออ
ดูดิดูพูดดิดูพูดดิ แต่กูไม่รู้นะเนี่ยอาจจะเป็นโจรก็ได้
ไม่ไปล็อกห้องไว้เลยไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยไม่พี่ฟังนะไอ้การ์ดจอเนี่ยมันไม่มีทาง
เออแล้วมาขออะไรต่อหน้ากูไอ้เหี้ยมึงใฝ่ลงใฝ่กูทำไม
ก็ต้องซื้อให้ผมใหม่ไง
เอออะไรทำไมกูต้องซื้อให้
เออเขาไม่ได้ทำเกี่ยวอะไรกับเขา
เขาเคยขู่พี่ไว้ไง
กูอะไร
เคยบอกว่ามึงเดี๋ยวมึงเผลอหน่อยแล้วมึงกูทำแน่
เออ แล้วกูทำหรือยัง
ก็ทำแล้วไง
เอ้าไหน
ไหนหลักฐานอะไรพี่รู้ได้ไงว่า
หลักฐาน
โอ้มันไม่ต้องมีหรอกครับผมพวกเนี้ยมันพิสูจน์
เขาทำ
DNA ได้
พิสูจน์ยังไงพิสูจน์ยังไงกูถามเลยดิอ่ะดีเอ็นเอเหี้ยอะไรของมึงกูไม่ได้ทำ
พูดไปเรื่อยเลยอะมันติดอะไรมันขนาดนั้นเราไม่รักษาเองอะ
ไอ้เหี้ยแล้ว ถ้า
ไอ้เปียกอ่ะวิญญาณไอ้เปียกหรือเปล่า
ไม่ผมไม่ตลกเลย
เออ
ผมยิ้มให้พี่แล้วพี่เป็นงี้เหรอ
แล้วเป็นอะไรแล้วมึงทำไม
แล้วพี่มีอะไรไหม
กูไม่มีอะไรแล้วกูจะทำไม
แล้วพี่ลองเป็นอะไรเอ
เฮ้ยมึงนักเลงจังอ่ะ
อ
เหี้ย ผมยิ้มให้พี่แล้วพี่ทำงี้กับผมนะ
เอ้า
กูไม่รู้นะแล้วกูแต่กูไม่มึงฟังกูนะกูไม่ได้ทำถ้ามึงคิดว่ากูทำก็แล้วแต่มึงแต่กูไม่ได้ทำ
<laughs> เขาไม่ได้ทำ ก็นั่งอยู่เนี่ยกันตั้งนานแล้วไม่ได้ทำไม่เห็นใครเดินเข้าออกบ้านด้วย
แล้วนี้ทำยังไงอ่ะกูไม่รู้นะหลังอันนี้กูพูดจริงๆ
ไม่แล้วคือไม่แล้วประเด็นอ่ะคือแบบมันเป็น
ก็กูไม่รู้
พี่มันไม่รู้มันไม่เป็นไรเว้ยแต่แบบประเด็นคือกูจะเอาอะไรเล่นไงเข้าใจปะ
เอาแล้วกูมันเกี่ยวอะไรกับกูอ่ะแล้วมึงมาคิดที่อะไรว่ากูทำอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้ว มันมีใครอ่ะมันจะมีใครทำอ่ะไอ้เหี้ยมันรออีกมันอะไรอีกพี่มันต้องไป
พี่เอาพี่ก็ไปดักคนทำ
ไปซื้อใหม่ดิซื้อใหม่
วอล โอ้ไอ้เหี้ยแล้ววันนี้กูต้องไปชิงแลนด์อีก ไอ้เหี้ย
กูจะไปรู้ไหมกูไม่รู้กูไม่รู้
ป่วย แล้วมันกี่วันได้อ่ะ
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
อุ้ย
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 ไม่เอ้ย
เป็นเหี้ยอะไร โอเคนะครับทุกคนคือเมื่อกี้เนี่ยผมเวิร์กกับดิวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปซื้อใหม่ให้มันนะครับเพราะว่าผมก็สงสารมันแหละเพราะว่ามันติดเกมหนักมากนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปกับดิวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อใหม่ให้มันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเนี่ยซื้อทำมันปุ๊บแล้วก็แบบเสียตังค์ของตัวเองอ่ะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็มันมีลิงก์กลุ่มของโซเยอร์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับถ้าใครอยากจอยเข้ามาก็สามารถกดจอยเข้ามาได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ